เอ่อก่อนอื่นนะกุ้งจะเตรียมอันนี้ไปเลยนะคะตั้งหม้อตุ๋นไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะทำน้ำสลัดแล้วก็เอามาตุ๋นในหม้อนี้นะคะตั้งน้ำร้อนไว้แล้วเนาะอ่ะ แล้วทีนี้ กุ้งจะเอามายองเนสนะคะมายองเนสหกสิบกรัมนะคะหกสิบกรัมใส่เข้าไปเลยนะคะ มายองเนสหกสิบกรัมนะคะนมข้นหวานนะคะหกสิบกรัมเท่ากันใส่เข้าไปเลยนะจ๊ะ แล้วก็ไข่ไก่นะคะไข่แดงเอาเฉพาะไข่แดงนะคะไข่แดงนะคะหนึ่งฟองใส่เข้าไปเลย นะคะ น้ำส้มสายชูนะคะน้ำส้มสายชูสามสิบกรัมนะคะสามสิบกรัมตัดนะคะ ตัดเพื่อให้เขามีรสชาติดีเนาะ และทีนี้ เราจะมีพริกไทยนะคะพริกไทยและเกลือเดี๋ยวเราเอามาใส่ทีหลังนะคะเอามาใส่ทีหลังเนาะอืม แล้วก็น้ำมันถั่วเหลืองนะคะเดี๋ยวเอามาใส่ทีหลังเราเอาไปตั้งไฟนะคะเพื่อทำให้ไข่แดงเขาสุกก่อนแล้วเพื่อจะเอาเนี่ยมายองเนสเนี่ยนะมาทาขนมปังนะคะเป็นขนมปังแซนด์วิชที่เรากินตอนเด็กๆกันเนาะมันจะใส่หมูหยองใส่แฮมอะไรแบบนี้นะคะอ่ะทีนี้ เราไป เราเอาไปตั้งไฟกวนกันเลยนะคะไข่แดงสุกนะคะ แล้วเราจะเตรียมขนมปัง ขนมปังตัดขอบนะคะแปดแผ่นนะคะแล้วก็หมูหยองนะคะ หมูหยองตามใจชอบเลยแล้วก็วันนี้กุ้งใช้โบโลน่าแทนแทนแฮมนะใช้โบโลน่าวันนี้กุ้งจะเตรียมหมูหยองไว้แบบนี้นะคะแล้วก็โบโลน่าที่แบบใส่พริกด้วยวันนี้ชอบที่เป็นรสจัดนิดนึงเนาะ ใครจะใส่เป็นแฮมหรือเป็นโบโลน่าไม่มีพริกอะไรก็ได้นะคะอันนี้เราก็จะกวนเข้าไปจนกระทั่ง ไข่แดง นะคะไข่แดงข้นจนสุกสวัสดีทุกคนเลยนะจ๊ะอันนี้สำคัญจะอร่อยไม่อร่อยก็อยู่ตรงน้ำสลัดเนี่ยนะคะ เนี่ย ควรใจเย็นๆนิดนึงนะคะเราเราใช้ไอร้อนจากน้ำร้อนนะคะเพื่อทำให้ ไข่เขาสุกนะคะ ถ้าใครชอบก็ช่วยกดติดตามเพจนี้ให้ด้วยนะคะครูกุ้งสอนทำขนมและนวดหน้าเรียวนะคะเดี๋ยวถ้าใคร ใช้มายองเนสที่มีรสหวานคุณก็ลด คุณก็ลดนมข้นหวานลงไปนิดนึงนะคะถ้าถ้าไม่งั้นมันจะหวานเกินไปเนาะหรือว่าเอาที่ชอบแล้วกันนะคะ มายองเนสหกสิบกรัม นมข้นหวานหกสิบกรัมน้ำส้มสายชูสามสิบกรัมนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะใส่เกลือไปนิดนึงเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชาแล้วก็พริกไทยไปอีกนิดนึงตามเนาะมันจะได้เข้มข้นหอมมันเนาะ ไฟโดยตรงเราจะไม่เอาไปโดนความร้อนโดยตรงนะคะเราก็จะตุ๋นเข้าไปแบบนี้นะคะ อันนี้กุ้งจะเตรียมขนมปังตัดขอบไว้แปดแผ่นนะคะทำเป็นสองชุดสองคู่ ซึ่งมันทำง่ายมากซึ่งตอนเด็กๆเราก็ชอบกินเนาะมันจะออกหวานๆมีหมูหยองมีอะไรแบบนี้เนาะ อ๋อกุ้งประชาสัมพันธ์นิดนึงนะคะกุ้งเปิดคอร์สออนไลน์คอร์สใหม่นะคะ ลอดช่องไทยใบเตยนะคะลองช่องลอดลอดช่องไทยใบเตยนะคะเส้นนุ่มหนึบหยุ่นละมุนลิ้นนะคะการันตีความอร่อยเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะจ๊ะเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท นักเรียนเก่าหลังไมค์นะคะนักเรียนเก่าหลังไมค์ให้ราคาพิเศษสำหรับนักเรียนเก่าที่เคยเรียนพุดดิ้งมะพร้าวอ่อนกับกุ้งนะจ๊ะ อ่ะกุ้งว่าเขาสุกดีแล้วเนาะ กุ้งว่าเขาสุกแล้วแหละมันร้อนมากเลย เพราะว่าเขาฟูแล้วเนาะ ประมาณนี้นะคะกุ้งจะกุ้งจะปิดเตาแล้วนะคะแล้วเราก็จะมาปรุงรสกันด้วย อ่า กุ้งจะปิดเตาแล้วนะ ประมาณนี้นะคะ อ่าเดี๋ยวกุ้งเอาออกมาทางนี้นะคะเดี๋ยวกุ้งออกไม่เห็น น้ำมันน้ำมันรำข้าวนะคะน้ำมันรำข้าวเนาะ สวัสดีค่ะแอน เดี๋ยวค่อยๆใส่ไปนะคะค่อยๆใส่ไปแล้วคนให้เขาเข้ากันอย่าใส่ทีเดียวพรวดพลาดนะมันจะคนยากนะคะมันจะคนยากเนาะเขาจะแบบว่าคนยากแล้วมันจะแยกน้ำแยกเนื้อกันนะมันจะเป็นชั้นนะคะน้ำที่เราใช้มันจะเป็นชั้นค่อยๆใส่ไปนะคะ ใส่ไปจนหมด เก้าสิบกรัมนะคะ อันนี้น้ำนี้สามารถทำและเก็บแช่ตู้เย็นไว้ได้นะคะถ้าคุณอยากทำถ้าคุณแบบว่าอยากทำ ครั้งเดียวมันจะได้ไม่ไปเสียเวลาเนาะไม่ได้เสียเวลาหลายครั้งคุณสามารถทำน้ำสลัดเนี่ยเก็บไว้ได้เลยนะ อ่ะ อืมถ้าใจร้อนนะถ้าใจร้อนใส่ไปพรวดเลยนะมันก็จะแบบว่า ไม่ค่อยเข้ากันนะไม่ค่อยเข้ากัน แล้วทีนี้กุ้งจะใส่เกลือไปนะเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชานะคะ ใส่ให้เขาเข้ากันเนาะ เติมรสชาติเขานิดนึง แล้วก็พริกไทยนิดนึงนะคะพริกไทยนิดนึงแล้วแต่ตามตามใจชอบถ้าเด็กๆเขาร้อนพริกไทยก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะถ้าทำให้เด็กๆทานนะคะ อ่ะทีนี้เรามาประกอบร่างกันง่ายมากแค่นี้ค่ะอันนี้คือน้ำคุณสามารถทำเก็บไว้ได้เลยนะคะ อ่ะเรามาประกอบร่างกันเลยสะดวกซื้อง่ายๆเลยนะคะ แปดแผ่นนะคะ แบบนี้ กุ้งจะทำเป็นสองคู่นะคะแล้วก็มาประกอบร่างกันแค่นั้นเอง นะคะอืม เราจะทาเราจะทามายองเนสไปให้ฉ่ำๆเลยนะคะถ้าคุณชอบความอร่อยนะคะคุณจะได้กินแบบอร่อยฉ่ำๆนะจ๊ะ อ่ะแบบประมาณนี้นะคะประมาณนี้ทาเดี๋ยว อันนี้มันเหมือนว่า คุณต้องค่อยๆใส่ตรงน้ำมันรำข้าวนะเพราะว่าไม่งั้นเขาจะแยกน้ำแยกเนื้อ เขาจะเป็นชั้นนะคะอันนี้กุ้งจะทาทุกแผ่นเลยนะเขาจะได้อร่อยนะ อืม จะแบบนี้เลยนะคะเราก็เกลี่ยไปค่ะถ้ามันน้อยเราก็ เพิ่มไปได้อีกนะคะเพิ่มไปได้อีก มันน้อยเกินไปก็ทาไปค่ะ อ่าแบบนี้ ถ้าคุณชอบความเข้มข้นนะคะใส่ไปเลยเยอะๆนะคะหรืออันนี้จะทำเป็นอาชีพก็ได้นะทำเป็นอาชีพขายก็ได้นะคะเนี่ย แบบนี้เองซึ่งง่ายมากนะคะง่ายมาก เดี๋ยวอันนี้ขออีกนิดนึงไม่ทั่ว แค่นี้ค่ะทีนี้ ขอใส่ถุงมือนิดนึงแล้วกันเนาะ ใส่ถุงมือนะจ๊ะจะได้ สะอาดนะ อ่ะ เห็นชัดไหมอ่ะเอามอยังใส่ไปค่ะ ใส่ไป แล้วทีนี้เราก็จะเอาอันนี้นะคะประกบนะคะเห็นชัดไหม อ่ะ ประกบ นี้ ประกบ แล้วก็โรยหมูหยองไปค่ะ โรยหมูหยองไปมากน้อยตามใจชอบเลยนะคะ แค่นี้ค่ะคุณก็จะได้แซนด์วิชที่ทำง่ายๆให้ลูกไปกินโรงเรียนหรือทำกินไว้เป็นอาหารว่าง จะใส่เยอะมากน้อยแค่ไหนตามใจชอบเลยเนาะอันนี้เราก็ประกบอีกชั้นหนึ่งนะคะ ประกบอีกชั้นหนึ่งแค่นี้นะคะแล้วเราก็เอาโบโลน่าใส่ไปอีกหนึ่งชั้น นะคะใส่ไปอีกหนึ่งชั้น แค่นี้นะจ๊ะ แล้วอันนี้แผ่นสุดท้ายเราจะประกบไว้แบบนี้นะคะประกบไว้แบบนี้นะคะ แผ่นสุดท้ายประกบไว้แบบนี้อ่ะโอเคเฮ้ยมันเหลือนิดเดียวเดี๋ยวใส่ให้หมดเลยอ่ะ อ่ะ โอเค เดี๋ยวนะ กุ้งต้องเดี๋ยวกุ้งจะหั่นให้ดูเนาะเดี๋ยวกุ้งจะหั่นหั่นให้ดูนะจ๊ะ เรากดเขานิดนึงนะเรากดเขานิดนึงนะคะเขาจะได้ไม่แตกแยกนะ อ่ะเปลี่ยนอันใหม่กดเขานิดนึงนะกดเขาแบบว่าเขาจะได้ติดกันนะ นิดนึงนะจ๊ะอ่ะคุณจะหั่นยังไงก็ได้จะเป็นสามเหลี่ยมจะเป็นสี่เหลี่ยมก็ได้วันนี้คุณจะหั่นทั้งสองอย่างเลยนะคะ ใช้ใบเลื่อยเนาะหรือจะใช้มีดก็ได้ของคุณที่อยู่ที่มีอยู่ที่บ้านนะคะตามใจชอบเลยนะคะแบบเนี้ย แล้วทีนี้กุ้งก็จะหั่นแบบสามเหลี่ยมอีกอันนึงนะคะแค่นี้เองนะคะสำคัญอยู่ที่น้ำสลัดนะคะอยู่ที่น้ำมายองเนสอ่ะ โอ้ <laughs> หมูหยองหลุดอ่ะ หมูหยองหลุดค่ะท่านผู้ชม แค่นี้นะคะเดี๋ยวเราจะจัดใส่จานกันนะคะแบบนี้เห็นไหม อ่ะ <gasps> แบบนี้นะคะโอ้ยน่ากินเนาะน่ากินอ่ะต้องแบบว่า จับให้เขาอยู่นิดนึงนะอย่าอยู่ตัวนิดนึงนะคะเนี่ยเขาจะไม่ค่อยอยู่ตัว กดกดเขานิดนึงนะเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวกุ้งจัดจานให้สวยก่อน เอออ่ะ อ่ะประมาณนี้ประมาณนี้นะคะประมาณนี้ นี่กดเขานิดนึงนะกดเขานิดนึง งั้นเขาจะหลุดปกติเขาจะต้องมีอันนี้ค่ะกล่องใส่แซนด์วิชใช่ไหมใสๆอ่ะ ประมาณนี้อ๋อน่ากินน่ะน่ากินน่ะ น่ากินน่ะโอ้ยหลุดเลยจ้ะ ประมาณนี้นะคะประมาณนี้เฮ้ยสวยอ่ะแต่ว่ามันคำใหญ่มากเลยอ่ะ มันคำใหญ่อ้าปากกว้างมากเลยนะ อยากชิมให้ดูเลยว่าแต่ว่าของเชฟพลนี่เขาการันตีนะช่องของเขากุ้งก็ไปดูเขาอยู่ตลอดช่องของเขานี่คือ ช่องของเขานี่คืออร่อยอะ อยากชิมให้ดูอะ เอาคำเล็กๆแล้วกันเนาะเอาคำเล็กๆแล้วกันเนาะ คำมันใหญ่มาก อืม อืม เต็มปาก อร่อยค่ะท่านผู้ชม อร่อยพอดีเลยอะ หวานเค็มมันพอดีนะไม่ต้องไปปรับอะไรเลยใช้สูตรนี้เลยเชฟพลนะคะคุณไปเอาของเขามา อร่อยลงตัวนะคะเนี่ยแล้วน้ำสลัด น้ำสลัดสูตรตะกี้เนี่ยทำไปได้อีก เนี่ยทำไปได้อีก ทำได้อีกได้อีกเท่านี้ นะคะ ลองทำดูนะคะ ก็ขอบคุณมาก ขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกแชร์นะคะ ถ้าชอบก็ช่วยกดติดตามกันให้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจจะได้ ผลิตผลงานดีๆ คุณดูถ้าใครชอบ อ่าทุกสิ่งอย่างที่กุ้งพูด ไม่ว่าจะเป็นสอนนวดหน้ามาปรึกษาได้นะคะ มาถามได้นะ คอร์สออนไลน์ พุดดิ้งมะพร้าวอ่อน บราวนี่ แล้วก็สอนทำลอดช่องไทยใบเตยสู้เจ้าดังได้สบายนะคะ การันตีความอร่อยนะจ๊ะ เออ ถ้าใครอยากเรียน สาม คอร์สนี้เลยอ่ะ ให้ไปเลย สองพัน เพราะว่าคอร์สละ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ถ้าใครอยากเรียน สาม คอร์สนี้เลยให้ไป สองพัน บาทนะจ๊ะ ให้ไปเลย อืม โอเค ขอบคุณมาก ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะ ขอบคุณทุกแชร์เลย ขอบคุณมาก สวัสดีค่ะ